โครงการ ยุทธศาสตร์ประเมิน สิ่งแวดล้อม ระดับเชิงพื้นที่จังหวัดสงขลาปัตตานีนะคะ ดิฉันสิรินชีพชัยอิสระ เจ้าของแบรนด์ไอรินและที่ปรึกษาชมรมซอฟต์พาวเวอร์สงขลาได้เข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่วันปฐมนิเทศ แล้วก็ใน ในช่วง การร่วมระดมความคิดเห็นในอีกหลายครั้งค่ะ โดยเป็นโครงการที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดทำประเมินเพื่อให้เกิดแผนโดยการมีส่วนร่วมนะคะ ดิฉันเอง ในเข้าร่วมในตัวแทนของ ผู้ประกอบการภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็เห็นว่าโครงการนี้มีความเป็นประโยชน์ต่อพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้ก็คือหนึ่งทำให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของพื้นที่ของทั้งจังหวัดสงขลาและปัตตานี โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาทั้ง สิบหก อำเภอเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นศักยภาพของพื้นที่ตัวเอง สอง ความร่วมมือของทุกฝ่ายที่มาเข้าให้ความคิดเห็นทั้งหมด สิบ ตัวแทน ทุกภาคส่วนเนี่ยค่ะ จะได้เห็นเลยว่า พื้นที่มีศักยภาพอย่างไร สอง ความต้องการของชุมชนชาวบ้านเนี่ยต้องการอะไร สาม ปัญหาของเขาคืออะไร สี่ แล้วโอกาสที่เราจะสร้างแผนพัฒนาร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้าง จะ ทำตามความลำดับความสำคัญ แล้วก็งบประมาณที่มีพร้อมทั้งข้อจำกัดนะคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในการจัดทำแผนครั้งนี้เป็นประโยชน์อย่างมาก และมั่นใจว่า ถ้าทุกคนได้เอา สิ่งที่ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมออกแบบมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกของวันปฐมนิเทศจนจะถึงวาระสุดท้ายก็คือวันปัจฉิมนิเทศเนี่ยมั่นใจเลยค่ะว่าแผนนี้จะเป็นประโยชน์เป็นความต้องการของ ทุกฝ่ายอย่างแท้จริงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมทำงานทุกท่านนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในเรื่องราวต่างๆที่เราร่วมขับเคลื่อนมาโดยเฉพาะไอรินก็ได้นำเสนอในเวทีในมุมมองเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์และนวัตกรรมเพื่อสังคมโดยเฉพาะเศรษฐกิจบนฐานทุนซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่เราสามารถที่จะสร้างแบรนด์ของจังหวัดสงขลาแล้วก็แบรนด์ประเทศไทยในการที่ทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุนและเป็นเมืองของทุกคนอย่างแท้จริงค่ะ